บ่แล้วดอกพี่น้อง หลังจากที่ริสาหาข้าวหาน้ำหายาให้แม่ย่าวัยรุ่น 80 กินแล้ว ก็นั่งรออ้ายตีบลงมาเปลี่ยนเวรแล้วจ้ะ อ้ายตีบจะลงมาประมาณ 9 โมงจ้า เพราะว่ามาเปลี่ยนริสาตั้งแต่ตอนตี 1 ตี 2 จ้าพี่น้อง ก็ปล่อยให้นางนอน นางนอนอิ่มแล้ว นางก็จะลงมาเปลี่ยนริสา แล้วก็ริสาก็จะขึ้นไปอาบน้ำจ้า บอกเลยว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นริสากับอ้ายตีบก็จะประมาณนี้เลยจ้า เปลี่ยนเวรกัน ซอยกันจ้าพี่น้อง อยู่สองคน เพราะว่ามันมีกันแค่นี้เนาะจ้า บางคนกะบ่เข้าใจริสาเนาะจ้า หนูเห็นบางเม้นที่บอกว่าให้ริสาลดคำว่าจ่มให้อ้ายตีบ ทำเพื่ออ้ายตีบลำบากลำบนอีหยังประมาณนี้เนาะจ้า มันทำให้ดูน่าเบื่อน่าหยัง ริสาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า แต่ว่าสิ่งที่ริสาเว้ามันก็คือเรื่องจริงจ้าพี่น้อง ถามว่าลำบากบ่ มันก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้นดอกจ้า แต่การที่อยู่นำกันสองคนผัวเมียมันก็มีเรื่องที่ว่าอันนี้กันเนาะจ้า ซึ่งตอนนี้ถ้าหลายๆคนได้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังก็สิเข้าใจริสาเนาะจ้า ว่าที่ริสากับอ้ายตีบแบบระหองระแหงใส่กันก็คือต่างคนต่างเมื่อยเนาะจ้า บ่ได้ทะเลาะกันแต่อย่างใดเลยจ้าพี่น้อง อารมณ์แบบคนได้นอนบ่เต็มที่ง่วงนอนแล้วก็หงุดหงิดใส่กันหั้นแหมจ้า เมียก็หงุดหงิด ผัวก็หงุดหงิด เพราะว่าต่างคนก็ต่างเมื่อย ต่างคนก็ต่างแบบ ถึงเวลาแล้วเหรอ จะตื่นแล้วบ่ อีหยังจั่งซี้ โอ้ย ยังนอนบ่เต็มอิ่มเลย อีหยังประมาณนี้หั้นนะจ้า มันก็จะมีออดแอดออดแอดกันเนาะจ้า เพราะว่ามันเมื่อยแล้วก็มันง่วงเนาะจ้า เฝ้าคนป่วยมันเมื่อยอยู่แล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้ต้องทะเลาะกัน แล้วมันก็ต้องใช้ความอดทนสูงแฮงจ้าพี่น้อง ถามว่าลำบากบ่ มันบ่ได้ลำบากเลย เพียงแต่ว่ามันเมื่อย แล้วก็มันบ่เข้าใจกัน แต่ว่าก็ปรับทัศนคติกัน มานั่งอธิบายเหตุผล แล้วก็บอกกันว่าต่อไปอย่าเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ อย่าเว้าคำเว้าที่มันบ่ดีใส่กันเด้อ เพราะเป็นแม่เธอ อีหยังประมาณนี้เนาะจ้า ฉันกะเมื่อยคือกัน ต่างคนต่างเมื่อยก็ต้องเข้าใจกันหลายๆ ประมาณนี้เนาะจ้า ก็บ่ได้แบบว่าเว้าเรื่องแบบอีหยังมากมายนะจ้า ก็ขอโทษขออภัย บางคนกะบอกริสา ริสาก็เก็บมาปรับปรุง เก็บมาพัฒนาเจ้าของหั้นล่ะจ้า แต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อย มันก็ต้องมีบ้างเนาะจ้าพี่น้อง ใส่กัน อารมณ์มันก็บ่ดีทั้งสองคนเนาะ แล้วครอบครัวอ้ายตีบก็เป็นครอบครัวที่แบบว่าบ่ได้ใหญ่เนาะจ้า มีกันอยู่แค่สองคนสามคนพ่อแม่ลูกนั่นล่ะจ้า แล้วอ้ายตีบก็เป็นลูกคนเดียว บัดทีนี้นางก็เลยเป็นอีหยังที่บ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ตอนพ่อปู่ป่วยนางก็บ่ได้มาดูแลพ่อปู่ บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาแยง บ่ได้มาปรนนิบัติฟูมฟักแบบแม่ย่าป่วยเนาะจ้า เพราะว่าตอนนั้นน่ะแม่ย่าลาวก็มีแฮงเบิ่งพ่อปู่ ดูแลพ่อปู่ได้จ้า บวกคู่กับริสาก็ซอย มันก็เลยบ่เมื่อยจ้า แล้วอีกอย่างตอนที่พ่อปู่ป่วยลาวก็เป็นผู้ชาย ลาวเยี่ยวใส่กระโถ ลาวบ่งอแงคือจั่งแม่ย่าวัยรุ่น 80 เนาะจ้า อาการของคนป่วยมันก็เลยบ่คือกันจ้า พอตกแม่ย่าแล้วลาวก็เป็นผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็จะคือจั่งเฮาเป็นเมนส์เป็นประจำเดือนนี่ล่ะจ้า เฮาก็นอนบ่แซ่บนอนบ่นัวจั่งซี้ บ่อยากใส่ผ้าอนามัย อารมณ์นี่ล่ะจ้าพี่น้อง แต่ก็ต้องเข้าห้องน้ำ รู้สึกแสะ รู้สึกหยังอิหยังประมาณนี้ ข้อยก็เข้าใจลาวอยู่ แต่ความงอแงของลาวนี่คือ โอ้ย บ่จบบ่สิ้นจ้าพี่น้องคะ มันก็เลยเฮ็ดให้หมู่ข้อยน่ะ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้า แล้วก็แม่ก็ความจำกะจำหยังแหน่ก็บ่ได้แหน่ หลงๆ ลืมๆ จำได้แหน่ จำบ่ได้แหน่ ประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้หมู่ข้อยน่ะเมื่อย ก็เลยสาดอารมณ์ใส่กัน แต่ถามว่าเข้าใจกันบ่ ก็ปรับทัศนคติกัน นั่งคุยกันจ้าว่าต่อไปนะ เฮาต้องใจเย็นๆ เฮาต้องอดทน เมื่อยปานใดเฮาก็อย่ามาฮ้ายมาด่ากัน เมื่อยปานใดเฮาก็อย่ามาจ่มให้กันเนาะ เพราะว่าแม่เฮาต้องดูแลไปอีกระยะยาวเลย เฮาต้องใส่ใจ เฮาต้องเข้าใจกันหลายๆ เนาะ ถ้าเมื่อยก็ขอแค่บอกกันดีๆ บ่ต้องมาด่า บ่ต้องมาจ่มให้กัน ก็แค่ว่า เออ เธอ วันนี้ฉันขอนอนเยอะๆ หน่อยนะ ให้เธอดูแลแม่หน่อย เดี๋ยวฉันสิลงไปเปลี่ยน เอาชั่วโมงยาวๆ ไปเลยจ้า ประมาณนี้ จัดสรรเวลาให้มันถูกต้องประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังมากมาย ส่วนอาการแม่ย่าวัยรุ่นก็คือเห็นนี่ล่ะจ้า เดี๋ยววันจันทร์นี้ลิสาก็จะได้พาแม่ย่าไปโรงพยาบาล ก็บ่รู้ว่าหมอเขาสิเอาเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้า จะนอนโรงพยาบาลหรือว่าจะได้กลับมาบ้านก็ต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อเนาะจ้า ตอนนี้ก็ดูแลอาการไปก่อน สภาพก็คือเห็นนั่นล่ะจ้าพี่น้อง แม่ย่าวัยรุ่น 80 ลิสาก็สรรหาแนวอยากแนวกิน เฮ็ดซุป เฮ็ดข้าวต้ม เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ลาวกิน แล้วก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์จ้าพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นซุปเห็ด บ่ว่าจะเป็นข้าวต้มอิหยังจั่งซี้ ข้าวต้มเนี่ยลิสาก็ใส่พืชผักธัญพืชที่มีโปรตีน ที่มีสารอาหารครบทุกอย่างเลยจ้า เอามาปั่นรวมกัน บอกเลยว่าแม่ย่าวัยรุ่น 80 นี่ได้กินอาหารที่ดีแน่นอนจ้า แล้วก็ลิสาก็บอกให้กินข้าว บังคับให้กินข้าวตลอดเลย เพราะว่าบ่ซั้นน่ะมันจะบ่มีแฮงจ้าพี่น้อง คนป่วยเนาะก็คือเฮานี่แหละ มีแต่นอนแล้วมันก็เมื่อย ท้องไส้มันว่าง มันก็มีแต่นอนมีแต่จ่มเนาะจ้า ข้อยก็พยายามหาแนวอยากแนวกิน หานม หาผลไม้ เฮ็ดอิหยังให้ลาวกินให้มันได้นะจ้า ขอบคุณกำลังใจพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ ที่ให้กำลังใจแม่ย่าวัยรุ่น 80 ช่วงนี้ลิสาแทบจะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดเด้ ด้วยความที่ว่ามันเมื่อยแฮงจ้าพี่น้อง บ่มีเวลาพักผ่อนเลย บางเทื่อเปลี่ยนกับไอ้ตีบไปแล้ว ลิสานอนยาวแบบบ่รู้เมียรู้หยังเลยจ้า หาลางเทื่อตื่นมาแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ลงมาเฝ้าแม่ย่าวัยรุ่น 80 หากินข้าวกินน้ำหั้นล่ะจ้า แล้วก็ช่วงเวลาที่อันเนี้ยแม่ย่าลาวก็งอแงงอหยังหั้นเนาะ ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้าพี่น้อง อยากแบบขายของก็บ่ได้ขายเลยช่วงนี้จ้า แต่ว่าก็สิพยายามขายของที่มีอยู่ให้มันเบิด ฝากมาอุดหนุนลิสาแหน่เด้อจ้าพี่น้องขา ก็มีบ่หลายดอก เหลืออย่างละบ่หลายจ้า ก็จะเทกระหน่ำลดแลกแจกแถมไปเลยจ้า เพื่อที่ว่าบ่อยากให้ของมันดอม ส่วนของที่อยู่ไทยก็ขายคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็สามารถทักหาลิสา หรือ จิ้มในตะกร้าตอกๆ ได้เลยจ้าพี่น้องคะ ริสามีพร้อมส่ง อยู่ทางไทยก็ขายของคือเก่าจ้า มีคนขาย มีคนแพ็ค มีคนหยังให้คือเก่าจ้า อยู่ทางไทย แต่ว่าส่วนโตริสาเองตอนนี้คือเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้าพี่น้องเอ้ย ก็นี่ล่ะคือเห็นนี่ล่ะจ้า เอิ้นหาเฮาคือจั่งลูกเอิ้นหาแม่หิวนมตลอดเวลาประมาณนี้ล่ะจ้า อันนี้ก็คือตอนเช้าของอีกมื้อหนึ่ง ตื่นขึ้นมานอนเฝ้ากันแบบนี้เลยจ้าพี่น้อง โอ้ ข้อยก็เมื่อยล้าแฮง นี่ก็คือจ่มให้กัน อันนี้เว้าตำทีบตำแดนไปทั่วทีปได้ เบิ่งสีหน้าข้อย ลาวคิดพ้อหยังลาวก็เว้าให้แม่จ้า เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าค่ะทุกคน